สวัสดีตอนเช้านะคะเช้ามากๆตีสองหรือตีสามเนาะนี่เนาะ เราจะเดินทางไปอุบลนะคะ เดินทางไปว่าไปอุบล ตีสี่นะตื่นมาอาบน้ำนะคะเลยความเป็นห่วงลูกหลานนะคะ เราจะไป ทำงานตอนเช้านะ เด็กวัยรุ่นนะคะมันจะห่อข้าวไปกินด้วยก็ต้องเตรียมนะคะ นี่คือหมูกระป๋องนะคะทอดหมูกระป๋องให้เด็กนะคะ ชอบมากเลยนะ เจ้าเฟสนะทอดหมูกระป๋องให้เจ้าเฟส เด็กเฟสไปฝึกงานนะคะเตรียมพร้อมทุกอย่างให้เขา ยังไม่ตื่นเลย เตรียมพร้อมให้เขาก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ จะไปฝึกงานนะคะห่อข้าวเมื่อกี้นะคะปกติไม่ห่อนะ ขอป้ามาอยู่บ้านนะ ห่อข้าวค่ะห่อข้าว ตื่นมาได้กินทุกอย่างนะ ตื่นขึ้นมาก็กินเลยนะคะคุณป้าใจดีนะคะ ทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ตื่นขึ้นมาล้างหน้า แล้วก็กินได้ก็เอาห่อข้าวไปได้เลยนะคุณป้าใจดีมาก เลี้ยงลูกเสียลูกเลี้ยงหลานเสียหลานกับป้าอบนี่แหละย่าอบนี่แหละค่ะ ไปอยู่ไหนก็ห่วงนั่นห่วงนี่นะคะ จะไปไหนก็ห่วงนั่นห่วงนี่คนแก่แบบนี้นะคะนี่นี่นี่คนแก่นะ นี่ไข่ดาวที่ก็ชอบนะคะนี่นี่ไข่ดาวนะ ข้าวก็หุงสุกแล้ว เตรียมห่อข้าวให้เขาเลยค่ะ อืมสต็อปก่อน หมูก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมห่อข้าวเขานะ นี่นะคะกล่องข้าวสำหรับลูกหลานนะคะสำหรับหลานๆนะคะ เด็กเฟสก็จะไปทำงานนะคะเราต้องเตรียมพร้อมเหมือนเดิมนะคะเนี่ย ทุกอย่างนี้ถ้าไม่พอก็ไปซื้อมาซื้อใหม่ซื้อกับข้าวนะคะ นี่ก็คือตอนเช้าคนละสองแผ่นไข่ดาวคนละหนึ่งฟองอันนี้ก็ สองแผ่น สองแผ่นนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับหลานๆนะคะ ที่เขาจะไปฝึกงานกันถึงเขาจะเป็นหนุ่มแล้วนะคะเหมือนกับก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ เราต้องช่วยเขานะคะ เคาะประตูบอกเขาว่าป้าเตรียมทุกอย่างไว้เลยเด้อกับข้าวกับปลาก็เสร็จ แล้ว ที่เราไปทำงานนะคะ ก็เห็นคงจะรู้นะคะป้าเตรียมทุกอย่างให้เขาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยกองข้าวของเด็กเฟสไปทำงานนะคะ ไปทำงานนะคะ เด็กฝึกงานนะคะจบปวสแล้วนะคะ ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยจะทำงาน ไปสู่โลกภายนอกได้ยังไงเนาะนี่เนาะหนักใจนะคะ ขอจบคลิปจบไลฟ์ไปเพียงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ